ตอนที่ 487 ชื่อตอนว่าการเผชิญหน้า เมื่อนายพลฉีกเต็นท์ของเขาและลอยขึ้นไปกลางอากาศ ชายผู้มีหนวดเคราก็มองออกไปที่รถยิงหินยักษ์ในระยะไกล และเขาก็อยู่ในความหวาดกลัว ในทิศทางของรถยิงหิน เปลวไฟสีดำมืดนั้นได้ลุกไหม้ราวกับสัตว์นรกที่แสนดุร้าย ซึ่งมันกำลังกลืนกินรถยิงหินของพวกเขา หลินเฟิงมองดูฉากนี้ในระยะไกล ใบหน้าของเขาพลันเผยรอยยิ้ม จากนั้นก็พลันได้ยินเสียงตะโกนของนายพลกล่าวว่า ผู้นำทั้งหมดรวมตัวกัน จากนั้นเขาก็เป็นผู้นำวิ่งไปในทิศทางนั้น หลังจากที่พวกเขาจากไป ความมืดของเต็นท์รอบๆ ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อเห็นฉากนี้ ผู้คนที่ถามหลินเฟิงในก่อนหน้านี้เมื่อครู่ เพิ่งเข้าใจว่าทำไมหลินเฟิงพูดว่าถ้าจุดไฟในเวลานี้ พวกเขาจะไม่สามารถกลับมาได้ ปรากฏว่าคนเหล่านั้นกำลังทำการซุ่มโจมตีพวกเขาอยู่ ดี เตรียมพร้อมจุดไฟอีกครั้ง หลินเฟิงมองไปยังคนเหล่านั้นที่จากไป และพูดกับผู้คนที่อยู่ด้านหลัง รับทราบ เจียงหวูชิงได้ตอบออกไป พวกเขายังคงจุดไฟ แม้ว่าหลินเฟิงจะไปที่อื่น สถานที่ที่หลินเฟิงไป คือที่ตั้งของกองเสบียง เพราะว่าหลินเฟิงวางแผนจะเผาอาหารทั้งหมด ตราบใดที่อาหารถูกเผา พวกเขาก็ต้องล่าถอย แม้ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ก็ตาม ความเร็วของคนของหลินเฟิงนั้นเร็วเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็มาถึงที่หมาย และเริ่มจุดไฟอย่างลับๆ ในบรรดารถยิงหิน นายพลเหล่านี้ที่มองออกไป ร่างกายของพวกเขาเริ่มสั่นเทา ในขณะนั้นเขาก็รู้สึกอ่อนแอและหมดเรี่ยวแรง จนแทบจะล้มลงไปกับพื้น เขาเป็นคนเดียวที่รู้ว่ารถ 200 คันนี้มีค่าเพียงใด และถ้าพวกเขาไม่มีพวกมัน การเดินทางของพวกเขาก็จะสิ้นสุดลง เมื่อมองดูเปลวไฟที่มืดมิดเหล่านี้ เขาก็รีบวิ่งไปหาผู้คนที่อยู่ข้างหลัง และตะโกนออกมาว่า ดับไฟ ดับไฟเร็วๆเข้า ผู้คนที่อยู่ด้านหลังของเขาต่างก็รีบวิ่งเข้าไปดับไฟสีดำทีละคน อย่างไรก็ตาม กลับต้องมีความประหลาดใจ เมื่อพวกเขาพบว่าเปลวไฟสีดำไม่สามารถดับได้ และเปลวไฟนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีชีวิตโดยไม่สามารถดับได้ แต่ทว่าในครั้งเดียวที่สัมผัสมัน พวกเขาก็จะถูกเผาไหม้ทันที นายพลมองดูพวกเขาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และความโกรธบนใบหน้าของเขานั้น ก็ยากที่จะแสดงออกมาเป็นคำพูด นายพลยืนอยู่ที่ด้านหน้าของเปลวไฟสีดำเหล่านั้น พลังฝ่ามือที่บ้าคลั่ง หลังจากที่คนอื่นกระพือปีกเพื่อที่จะโหมกระหน่ำกำลังลมใส่รถเหล่านั้นเพื่อจะดับไฟ และฉับพลันนั้น พวกเขาก็ดับไฟที่ได้ขึ้นชื่อว่า ดับได้ยากเย็นที่สุดนั้นได้ อย่างไรก็ตาม มีรถยิงหินกว่า 200 คันที่นี่ หากพวกเขากำลังยุ่งอยู่ที่นี่เพียงลำพัง พลังวิญญาณของเขาจะไม่สามารถสนับสนุนเขาได้ตลอดไป หากเขาดับไฟรถยิงหิน เต็มที่ก็ได้ 40 หรือ 50 คัน เป็นไปไม่ได้ว่าพลังวิญญาณของเขาทั้งหมดจะถูกใช้ไป ในที่สุดชายวัยกลางคนก็ได้หยุดและดูเหมือนว่าได้ยินอะไรบางอย่าง เขามองไปที่รถยิงหินยักษ์200คันตรงหน้าของเขา แม้ว่าเขาจะสามารถดับเปลวเพลิงบนรถยิงหินยักษ์200คันตรงหน้าของเขาได้ แต่รถเหล่านี้ก็เสียหายและไม่สามารถใช้งานได้ ดังนั้นนายพลจึงได้หยุด และทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เป็นประกายสีทองราวกับเขาจำอะไรบางอย่างได้ ทันใดนั้นเขาก็อุทานร้องออกมา พวกเจ้าทุกคนช่วยกันดับไฟต่อไป จากนั้นนายพลก็ได้หายตัวไปจากสายตาของทุกคน ในระยะไกลหลินเฟิงยังคงจุดไฟเผากองเสบียงของกองทัพ และตราบใดที่อาหารถูกเผา ทุกอย่างที่เขาทำมันก็จะไม่สูญเปล่า อย่างไรก็ตาม หลินเฟิงไม่ได้จุดชนวนในทันที ในตอนนั้นเขาพลันรู้สึกว่ามีลมหายใจที่รุนแรงปรากฏขึ้นที่นี่ และตบไปที่หลังของเขา หลินเฟิงเห็นสถานการณ์ที่เรียกว่าไม่สู้ดีนัก เขารีบหมุนตัวกลับก่อนที่เขาจะประสานมือเข้ากับใครบางคน จากนั้นคนทั้งสองก็สยายปีกและถอยออกไป ฝ่ายของหลินเฟิงบินกลับไปหลายสิบเมตร แต่ชายคนนั้นถอยหลังออกไปเพียง3ก้าว เมื่อหลินเฟิงเห็นชายผู้โจมตี เขาก็ตกใจและกล่าวว่า ไม่น่าเชื่อ ท่านนายพลจะมาเอง ข้าไม่คิดว่าท่านจะรู้ตัวเร็วขนาดนี้ ข้าได้ยินว่ามีศัตรูลึกลับอยู่ในนั้น นอกจากนั้นมันยังแข็งแกร่งมาก กลยุทธ์ของมันก็เป็นปัญหายิ่งกว่า คงจะหมายถึงเจ้าสินะ นายพลมองไปที่หลินเฟิง และไม่ได้รีบร้อนทำอะไร ราวกับเขาไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรมากนัก ถูกต้อง ข้าคือคนที่ท่านกำลังพูดถึง หลินเฟิงได้กล่าวออกไป นายพลมองไปยังหลินเฟิงด้วยหางตาและหัวเราะออกมาเบาๆ พร้อมกับพูดว่า พวกระดับเอ เฮ้อ เมื่อข้าทำลายเจ้าได้ ก็จะไม่มีศัตรูอยู่ในพื้นที่แห่งนี้อีกต่อไป ใครกันแน่ ใครจะทำลายใคร ข้าอยากจะรู้เหมือนกัน ว่าท่านนายพลจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน หลินเฟิงได้พูดออกไป เขาคิดอยู่ในใจก่อนที่จะตะโกน เสี่ยวเฮย กายร่างสัตว์วิญญาณ ทันใดนั้นที่หลินเฟิงพูดจบ ตรงระหว่างคิ้วของเขาก็มีแสงพุ่งออกมา จากนั้นร่างกายของเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงสีดำ และมีหนามแหลมคมงอกออกมาตามแขนและหลังของเขา จากนั้นลมหายใจของหลินเฟิงก็รุนแรงขึ้น และไม่นานเขาก็ทะลวงสู่ระดับเอส แม้ว่านายพลจะไม่ได้หวาดกลัว แต่เขาก็รู้สึกกึ่งเก้งออกมา ในเวลานี้ร่างกายทั้งหมดของหลินเฟิงถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟสีดำจากนรก เมื่อเห็นนายพลที่อยู่เบื้องหน้าของเขา หลินเฟิงก็แสดงให้เห็นพลังวิญญาณที่แผ่ออกมาจากการต่อสู้ ซึ่งไม่อาจต้านทานได้ เฮ้อ ออมมือหน่อยก็แล้วกัน จากนั้นนายพลก็พันธลาเข้าใส่หลินเฟิง หลินเฟิงเองก็พุ่งเข้าใส่นายพลอย่างไม่เกรงกลัว ทั้งสองประจันหน้ากัน ต่อสู้และทดสอบกันทันที อย่างไรก็ตาม ถึงนายพลจะรู้สึกประหลาดใจ ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของหลินเฟิงจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก แต่เปลวไฟในร่างกายของหลินเฟิงนั้น ถือว่าประหลาดเป็นอย่างมาก เมื่อใดก็ตามที่คนสองคนสู้กัน เปลวไฟของหลินเฟิงจะติดอยู่กับเขา และเขาก็จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณของเขา เพื่อดับเปลวไฟสีดำจากตัวของหลินเฟิง ด้วยเหตุนี้แม้ความแข็งแกร่งของเขาจะแข็งแกร่งกว่าหลินเฟิงมาก แต่เขาก็พบว่าการใช้พลังของเขานั้นมันมากเสียยิ่งกว่าหลินเฟิง เรื่องนี้ทำให้เขาตกใจ หลังจากปะทะกับหลินเฟิงอีกครั้ง ในที่สุดเขาก็ถอยทิ้งห่างระยะกับหลินเฟิง ทั้งสองไม่ได้เร่งรีบเท่าไหร่นัก พวกเขามองกันและกัน หลังจากการทดสอบเมื่อครู่ ในตอนนี้พวกเขาก็เริ่มทำความเข้าใจอีกฝ่ายขึ้นมาบ้างแล้ว ความแข็งแกร่งของนายพลระดับเอสนั้น แข็งแกร่งกว่าหลินเฟิงในระดับกลาง แม้ว่าหลินเฟิงจะประสบปัญหามากมายในระหว่างการต่อสู้ แต่นายพลก็ตกใจมากขึ้น เพราะการใช้พลังของเขานั้นหนักเกินกว่าหลินเฟิงมากในทุกๆที ทักษะก็ดี วิธีการใช้ก็ได้อยู่นะ นายพลได้หยุดและพูดขึ้น หลินเฟิงมองไปที่เขา แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ แต่หลินเฟิงก็รู้ว่าเขาไม่มีทางลดระดับความลดระแวงลงได้ จึงได้หัวเราะและพูดว่า ท่านนายพล ข้าก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก นายพลจ้องมองหลินเฟิงและพูดต่อ ดูการต่อสู้ของเจ้า วิธีการที่ใช้ เสื้อผ้า เจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่ ข้าไม่เคยเห็นคนแบบนี้มาก่อนเลย ไม่เคยเห็น มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่ หลินเฟิงได้ตอบออกไปอย่างตั้งใจ เขาตั้งใจจะบอกอีกฝ่ายถึงตัวตนของตนเอง แต่ข้าไม่แนะนำให้เจ้าช่วยพวกมัน เจ้าควรจะรู้ว่าเผ่าสามเผ่ากำลังโจมตีเผ่าเดียวกับที่เจ้ากำลังช่วยอยู่ การพิพากษาของมันก็คือเคราะห์กรรม และไม่มีใครเปลี่ยนมันได้